สวัสดีครับ ผมนายคณิศร ภูมิเดชนะครับ คณะวิทยาศาสตร์ สาขาเทคโนโลยีสารสนเทศและนวัตกรรมดิจิทัลนะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอบทที่ 1 นะครับ ข้อแรกนะครับคือ Why Data Mining นะครับ คือการเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วของข้อมูลจากเซาไบต์ไปยังการรวบรวมของข้อมูลเพทาไบต์และความพร้อมใช้งานของข้อมูลเครื่องมือรวบรวมข้อมูลอัตโนมัติ ระบบฐานข้อมูล เว็บสังคมคอมพิวเตอร์ แหล่งข้อมูลที่สำคัญของธุรกิจ เว็บอีคอมเมิร์ซ ธุรกรรมหุ้น วิทยาศาสตร์ สังคมและทุกท่าน ข่าว กล้องดิจิตอล YouTube เรากำลังจมอยู่ในข้อมูล แต่หิวความรู้ ความจำเป็นของแม่ของการประดิษฐ์ การทำเหมืองข้อมูล การวิเคราะห์ชุดข้อมูลโดยอัตโนมัติ ต่อไปนะครับ What is data mining การทำเหมืองข้อมูล การค้นพบข้อมูลความรู้จากข้อมูล การสกัดรูปแบบหรือความรู้จากข้อมูลจำนวนมาก โดยในไม่ทราบมาก่อนและอาจมีประโยชน์ จากข้อมูลจำนวนมหาศาล การทำเหมืองข้อมูล ชื่อที่ไม่ถูกต้อง ชื่ออื่น การค้นพบความรู้เหมืองแร่ในฐานข้อมูล KDD การสกัดความรู้ การวิเคราะห์ข้อมูล รูปแบบ ข้อมูลโบราณคดี การขุดค้นข้อมูล การเก็บเกี่ยวข้อมูล ข้อมูลธุรกิจอัจฉริยะ ทุกอย่างเป็นการทำเหมือนข้อมูล หรือการค้นหาและประมวลผลสอบถามอย่างง่าย Deductive ระบบผู้เชี่ยวชาญ 3 นะครับ A Multi-Dimensional View of Data Mining ข้อมูลที่จะขุดเหมืองข้อมูลฐานข้อมูล ขยายความสัมพันธ์วัตถุเน้น คลังข้อมูล ข้อมูลธุรกรรม สตรีม สเป TOT Time Series ลำดับ ข้อความและเว็บบนเครือข่ายมัลติมีเดีย กราฟและเครือข่ายสังคมและสารสนเทศ ความรู้ที่จะขุดเหมือง หรือฟังก์ชันการทำเหมืองข้อมูล ลักษณะการแบ่งแยกการเชื่อมโยง การจำแนกประเภท การรวมกลุ่ม แนวโน้ม การวิเคราะห์ภายนอก คำอธิบาย vs การทำเหมืองข้อมูลเชิงคาดการณ์ ฟังก์ชันและการทำเหมืองข้อมูลแร่หลายหลายระดับ เทคนิคที่ใช้ Data Intensive Data Warehouse OLAP Machine Learning Statistics Pattern Recognition Visualization ประสิทธิภาพสูง แอปพลิเคชันที่ปรับเปลี่ยนการสื่อสารโทรคมนาคมการธนาคาร การวิเคราะห์การฉ้อโกง การวิเคราะห์ตลาดข้อมูลชีวภาพ การทำเหมืองข้อมูล การทำเหมืองเว็บ ต่อไปนะครับ What kind of data can be mined? ชุดข้อมูลและแอปพลิเคชันที่มุ่งเน้นฐานข้อมูล ฐานข้อมูลเชิงสัมพันธ์ คลังข้อมูล ฐานข้อมูลธุรกรรม ชุดข้อมูลขั้นสูงและแอปพลิเคชันขั้นสูง ข้อมูลสตรีมและข้อมูลเซ็นเซอร์ ข้อมูลอนุกรมเวลา ข้อมูลลำดับ รวมถึงข้อมูลโครงสร้างลำดับทางชีวภาพ กราฟโซเชียลเน็ตเวิร์ก และข้อมูลที่เชื่อมโยงกันหลายฐานข้อมูล Object Relational Database ฐานข้อมูลที่หลากหลายและฐานข้อมูลเก่า ข้อมูลเชิงพื้นที่ข้อมูลชั่วคราว ต่อไปนะครับ What kind of pattern can be mined? การรวมข้อมูล การก่อสร้างคลังข้อมูล การทำความสะอาดข้อมูล การแปลง การรวมข้อมูล และแบบการจำลองข้อมูลหลายมิติ เทคโนโลยีลูกบาศก์ข้อมูล วิธีการปรับขนาดสำหรับการประมวลผล เช่น การสร้าง การรวมข้อมูลหลายมิติ OLAP การประมวลผลเชิงวิเคราะห์ออนไลน์ คำอธิบายแนวคิดหลายมิติ ลักษณะและการเลือกปฏิบัติ ลักษณะทั่วไปสรุป และความเปรียบเทียบของข้อมูล เช่น พื้นที่แห้งกับพื้นที่เปียก รูปแบบที่พบบ่อย หรือชุดไอเทมที่พบบ่อย รายการหมวกมักถูกซื้อร่วมกัน ไอวอลมาร์ท ความสัมพันธ์กับเหตุปัจจัย กฎการเชื่อมโยงทั่วไป ผ้าอ้อมเบียร์ 0.5% และ 75% การสนับสนุนและความมั่นใจ รายการที่เกี่ยวข้องอย่างมากอย่างสัมพันธ์กันอย่างแน่นแฟ้น จะขุดรูปแบบและกฎดังกล่าวอย่างมีประสิทธิภาพในชุดข้อมูลขนาดใหญ่ได้อย่างไร วิธีการใช้รูปแบบดังกล่าวนั้นจำแนกคลัสเตอร์และแอปพลิเคชันอื่นๆ การจำแนกประเภทและการทำนายฉลากการสร้างแบบจำลองฟังก์ชันตามตัวอยู่ การฝึกอบรมบางอย่าง บางตัวอย่างครับ อธิบายและแยกแยะชั้นเรียนหรือแนวคิดสำหรับการทำนายในอนาคต เช่น จำแนกประเทศตามสภาพภูมิอากาศ หรือจำแนกตามระยะทางไมล์แก๊ส ทำนายลักษณะบางอย่างที่ไม่รู้จัก วิธีการทั่วไป ต้นไม้การตัดสินใจการจำแนก ไร้เดียงสารับรองรับเครื่องจักรเวกเตอร์ เครือข่ายประสาท การจำแนกตามกฎ การจำแนกแบบแพทเทิร์น การถดถอยทางลอจิสติก แอปพลิเคชันทั่วไป การตรวจจับการฉ้อโกงบัตรซ้ำ การตลาดโดยตรง การจำแนกโรคหน้าเว็บ ต่อไปนะครับ What technology are used? อัลกอริทึมข้อมูลจำนวนมหาศาลที่จะต้องมีความสามารถในการจัดการสูง เช่น เทราไบต์ของข้อมูล ความละเอียดสูงของไมโครอาร์เรย์ข้อมูลที่มีหลายหมื่นมิติ ความซับซ้อนสูงของกระแสข้อมูลและข้อมูลเซ็นเซอร์ ข้อมูลอนุกรมเวลา ข้อมูลเชิงเวลา ข้อมูลลำดับโครงสร้างกราฟ เครือข่ายสังคม และข้อมูลหลายลิงก์ ฐานข้อมูลที่มีความหลากหลาย และฐานข้อมูลเก่า Spatio-Temporal Multimedia ข้อความและโพสต์ โปรแกรมซอฟต์แวร์ Weibo การจำลองทางวิทยาศาสตร์แอปพลิเคชันใหม่และซับซ้อน ต่อไปนะครับ What kind of application are target? การวิเคราะห์เว็บเพจ ตั้งแต่การจำแนกเว็บเพจ การรวมกลุ่มไปจนถึงอัลกอริทึม PageRank HITS การวิเคราะห์ความร่วมมือและแนะนำระบบ การวิเคราะห์ข้อมูลตะกร้าไปยังการตลาดเป้าหมาย การวิเคราะห์ข้อมูลทางชีวภาพและการแพทย์ การจำแนก การวิเคราะห์ข้อมูลรังสีวิเคราะห์คลัสเตอร์ การวิเคราะห์ลำดับทางชีวภาพ การวิเคราะห์เครือข่ายไป Bayes Network Analysis การทำเหมืองข้อมูลและวิศวกรรมซอฟต์แวร์ เช่น IEEE Compass 2009 จากระบบเครื่องมือทำเหมืองข้อมูลที่สำคัญ เช่น SAS MS SQL Server Analysis Manager Oracle Data Mining Tool ไปจนถึง iData Mining ต่อไปนะครับ Major Insights in Data Mining วิธีการทำเหมืองข้อมูล การทำเหมืองข้อมูล ความรู้ประเภทต่างๆ และประเภทใหม่ การทำเหมืองข้อมูลความรู้ในพื้นที่หลายมิติ การทำเหมืองข้อมูล ความพยายามระหว่างสาขาวิชาช่วยเพิ่มพลังในการค้นพบในสภาพแวดล้อมแบบเครือข่าย การจัดการเสียงรบกวน ความไม่แน่นอน ความไม่สมบูรณ์ของข้อมูล การประเมินรูปแบบ และการทำเหมืองข้อมูล User Interactive Mining แบบรูปแบบที่มีข้อมูลจำกัด การรวมการถ่ายทอดความรู้เบื้องหลัง การสร้างภาพทรัพยากรข้อมูล ประสิทธิภาพและความสามารถในการปรับขนาด ประสิทธิภาพและความสามารถในการปรับขนาดของอัลกอริทึมการทำเหมืองข้อมูล วิธีการทำแบบขนาน การกระจาย การสตรีม และการทำเหมืองแบบข้อมูลเพิ่มเติม เช่น ความหลากหลายประเภทของข้อมูล การจัดการของข้อมูลที่ซับซ้อนประเภท Mining Dynamic Network and Global Data การทำเหมืองข้อมูลและสังคม ผลกระทบทางสังคมของการทำเหมืองข้อมูลและการเก็บรักษาข้อมูลบุคคลภายในทำเหมืองข้อมูลล่องหน ต่อไปนะครับ A Brief History of Data Mining and Data Mining Society 1989 นะครับ IJCAI Workshop on Knowledge Discovery in Database Knowledge Discovery in Database T Piatsky Shapiro 1991 ครับ Workshop on Knowledge Discovery in Database Advanced in Data Mining UFAYYAD ครับ ประมาณนี้ครับ และการประชุมนานาชาติว่าด้วยการค้นพบความรู้ในฐานข้อมูล และการทำเหมืองข้อมูล KDD ครับ ปี 95 ถึง 98 Journal of Data Mining and Knowledge Discovery ปี 1997 นะครับ การประชุม ACM and SIGKDD ตั้งแต่ปี 1998 และ SIGKDD Exploration เพิ่มเติมเกี่ยวกับการทำเหมืองข้อมูล 1997 PKDD 1997 ISSAM CD 2001 Mining เป็นต้นนะครับ เป็นธุรกรรม ต่อไปครับเป็น Summary ครับ การทำเหมืองข้อมูล การพบรูปและความรู้ที่น่าสนใจจากจำนวนมหาศาลวิวัฒนาการทางธรรมชาติของเทคโนโลยี ฐานข้อมูลที่มีความต้องการสูง พร้อมแอปพลิเคชันที่กว้างขวางกระบวนการ KDD ประกอบด้วยการทำความสะอาดข้อมูล การบูรณาการข้อมูล การเลือกข้อมูล การแปลง การทำเหมืองข้อมูล การประเมินรูปแบบ และการนำเสนอความรู้ การทำเหมืองข้อมูล สามารถดำเนินได้หลายรูปแบบ เช่น ฟังก์ชันในการขุดค้นข้อมูล การกำหนดลักษณะการเลือกปฏิบัติ การเชื่อมโยง การจำแนก การจัดกลุ่ม การวิเคราะห์ข้อมูลภายนอก และแนวโน้มเทคโนโลยีและแอปพลิเคชันเหมืองข้อมูล ปัญหาหลักในการทำเหมืองข้อมูล ผมขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ